สรุปดาวย้ายราศีเดือนเมษายน 2564 ของชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวย้ายทั้งหมด 4 ดวง ส่งผลอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยในระบบ 10 ลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป และอยากเห็นคนไทยทุกคนปลดล็อกปัญหาชีวิตด้วยเข็มทิศนำทางจากหลักการพยากรณ์ของพี่หมอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในการดูดวงแบบภาพรวมกันก่อนนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนสงสัยสมัยก่อนตอนพี่หมอยังไม่ได้เรียนโหราศาสตร์ก็งงเหมือนทุกคนนะครับ ดูตามนิตยสารหรือตามสื่อต่างๆ ไม่เห็นจะแม่นจะตรงเลย เดือนนี้บอกดีกับแย่ เดือนหน้าบอกดีมากกับแย่มากกว่าเดิม จากประสบการณ์ของพี่หมอนะครับที่ผ่านดวงมาพอสมควร สรุปให้เข้าใจแบบง่ายๆ 4 ข้อนะครับ อย่างแรกคือ การผูกดวงชะตาหรือวางลัคนาผิดราศีนะครับ จุดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าผิดตั้งแต่ต้นคือผิดทั้งหมดนะครับ ความหมายของดาวมุมสัมพันธ์ต่างๆ ผิดตามไปด้วยนะครับ จึงทำให้ดูดวงยังไงก็ไม่ตรงสักทีนะครับ ก็เลยโทษบุญโทษกรรมกันไป สุดท้ายไม่ได้แก้ไขแล้วก็ยอมรับสภาพไปแบบผิดๆ จุดนี้ทุกคนเช็คลัคนาให้แน่นอนก่อนนะครับ ก่อนรับคำพยากรณ์จากช่องทางต่างๆ รับรองจะแม่นยำขึ้นแน่นอนนะครับ ข้อ 2 นะครับ กรณีไม่มีเวลาเกิดจริงให้หาอาจารย์ที่ค้นหาเวลาเกิดได้นะครับ ซึ่งในสายวิชาของพี่หมอนะครับ ก็หาเวลาเกิดจริงได้เช่นกันนะครับ จะทำให้วางลัคนาได้ถูกต้อง หรือถ้าไม่อยากหาเวลาเกิดจริงนะครับ ก็ใช้ราศีแทนก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าจะไม่แม่นยำเท่าลัคนานะครับ แค่พอใช้ได้เป็นส่วนประกอบเท่านั้นนะครับ ข้อ 3 นะครับ ดาวจรบนท้องฟ้าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การดูดวงนะครับ ทุกช่องทางแบบไม่ได้ผูกดวงส่วนตัวนะครับ จะใช้ดาวจรบนท้องฟ้านี่แหละครับ พยากรณ์โดยยึดเอาลัคนาเป็นจุดสำคัญ ซึ่งการทำนายแล้วแต่หมอดูแต่ละคนนะครับ จะทำนายออกมาจึงทำให้ผลออกมาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนตรงบ้าง บางคนไม่ตรงเลย เพราะเป็นแบบภาพรวมกว้างๆนะครับ ข้อ 4 นะครับ ดาวในดวงกำเนิด จุดนี้สำคัญรองลงมาจากลัคนาเช่นกันนะครับ มันคือดาวตั้งรับในดวงกำเนิด หรือที่ทุกคนเข้าใจว่าบุญหรือกรรมที่ทำมานี่แหละครับ ทั้งหมดแสดงอยู่ในดวงกำเนิดทั้งหมดแล้ว และของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทำให้การรับคำพยากรณ์ภาพรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แล้วจะทำยังไงดี เราเป็นคนชอบดูดวงซะด้วยแบบนี้นะครับ พี่หมอให้หลักไว้แบบนี้นะครับ สิ่งแรกคือเราต้องรู้ลัคนาของตัวเองให้ถูกต้องก่อนนะครับ รับรองจะแม่นยำขึ้นแน่นอน แล้วเอาผลพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ เอามาปรับใช้กับตัวเอง เรื่องดีให้ลงมือทำนะครับ เรื่องร้ายให้ระวัง หลักๆคือมองภาพรวมให้ออกนะครับ ว่าดีหรือร้ายในช่วงนั้น จะเห็นว่าแต่ละช่องทางส่วนใหญ่นะครับ จะทำนายออกมาดีเพื่อเป็นพลังบวก และเป็นกำลังใจต่อกันนะครับ แต่ส่วนตัวพี่หมอว่าการรับรู้เรื่องร้ายก็ดีเช่นกันนะครับ จะได้ระวังเรื่องร้าย อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะเราระวังหรือเกิดปัญหาน้อยลงนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจจะได้ใช้ประโยชน์จากการดูดวงได้มากที่สุดนะครับ เรามาอัปเดตดาวย้ายราศีเดือนเมษายนกันก่อนนะครับ เริ่มในวันที่ 11 เมษายน 2564 ดาวพุธ ดาวแห่งการติดต่อเจรจา และทำหน้าที่เป็นดาวมรณะและลาภะนะครับ ย้ายเข้าราศีเมษเป็นภพอริ ส่งผลเรื่องการเจรจาเรื่องงานนะครับ หรือการติดต่อเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ มีปัญหาและยากขึ้นนะครับ ใครที่รอผลหรือรอข่าวคราวในเรื่องต่างๆ มีเกณฑ์ต้องล่าช้าออกไปนะครับ ต่อมาในวันที่ 12 เมษายน 2564 ดาวศุกร์นะครับ ดาวแห่งการเงินความรัก และทำหน้าที่เป็นดาวปัตตนินะครับ บอกเหตุเรื่องคนรักและคู่ครอง ย้ายเข้าราศีเมษเป็นภพอริ ส่งผลเรื่องปัญหาการเงินก่อตัวขึ้นนะครับ การเงินจะเริ่มติดขัดอย่างชัดเจนหลังจากนี้นะครับ ผลจากรายจ่ายที่สะสมมาจากเดือนก่อนทำให้สภาพคล่องฝืดลงมากนะครับ ต้องวางแผนให้ดีหลังจากนี้ ถ้าเป็นไปได้นะครับทำบัญชีส่วนตัวจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับทำให้แก้ไขได้ง่ายขึ้นด้วย เรื่องความรักก็เช่นกันนะครับ จะมีเหตุกระทบกระทั่งกันบ้างไม่เข้าใจกัน หรือสื่อสารพูดคุยกันผิดพลาดนะครับทำให้เข้าใจผิดกันง่ายๆ ต้องระวังให้มากๆนะครับ ในช่วงหลังจากนี้ และในวันที่ 14 เมษายน 2564 มีดาวย้ายพร้อมกัน 2 ดวงนะครับ ดวงแรกคือดาวอาทิตย์นะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องงานย้ายเข้าราศีเมษเป็นภพอริเช่นกันนะครับ ส่งผลเรื่องปัญหาเกี่ยวกับงานเข้ามานะครับ หรือมีเหตุต้องแก้ไขในข้อผิดพลาดเรื่องงานหลังจากนี้ และจะดีขึ้นและแก้ไขได้ดีขึ้นนะครับ อีกดวงเป็นดาวอังคารนะครับ ย้ายเข้าราศีเมถุนนะครับ เป็นภพมรณะของชาวลัคนาราศีพิจิก แสดงเหตุเรื่องรายจ่ายที่สูงนะครับ และเหตุกระทันหันที่ต้องจ่ายเงินต้องระวังกันให้มากๆนะครับ ตามมาในวันที่ 29 เมษายนนะครับ 2564 ดาวพุธนะครับ ย้ายราศีอีกครั้งเข้าราศีพฤษภนะครับ เล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ส่งผลให้ปัญหาทุกอย่างนะครับมีโอกาสคลี่คลายและแก้ไขได้นะครับโดยภาพรวมนะครับจะเห็นว่าดาวทั้ง4ดวงที่ย้ายราศีทั้งหมดนะครับตกภพเสียในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนระวังและเริ่มวางแผนการเงินการงานรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะครับการเตรียมพร้อมรับมือที่ดีนะครับจะทำให้ปัญหาลดน้อยลงและท้ายที่สุดปัญหาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไขในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ จุดสำคัญคือช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับดาวพฤหัสย้ายราศีเข้าภพพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับใครยังไม่ได้ชมดูลิงก์ด้านบนด้วยนะครับ จะมีโอกาสดีๆจากญาติพี่น้องนะครับรวมถึงด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะครับจะสร้างรายได้ได้ดีนะครับทำเงินให้ในระยะยาวซึ่งจะได้รับมากหรือน้อยนะครับอยู่ที่ดวงกำเนิดของแต่ละคนนะครับว่ามีดาวตั้งรับทั้ง10ดวงซึ่งจะแตกต่างกันไปของแต่ละคนนะครับจะรู้ได้นะครับต้องเปิดดวงชะตาส่วนตัวนะครับก็จะรู้ว่าดวงเราเป็นอย่างไรนะครับถ้าใครสนใจนะครับพี่หมอทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับทักมาปรึกษากันได้เลยนะจะได้มีเข็มทิศชีวิตนำทางของตัวเองนะครับและช่วยในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆไม่ผิดพลาดนะครับ สำหรับเดือนหน้านะครับ พฤษภาคมนะครับยังติดปัญหาอยู่หรือดีขึ้นหลังจากนี้นะครับรอติดตามชมกันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้อัปเดตดาวเคลื่อนย้ายราศีที่ส่งผลกับดวงชะตาเราก่อนใครเจอกันคลิปหน้านะครับลากันไปก่อนสวัสดีนะครับ